นะโมสามจบนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วันนี้ครอบครัวคุณ คุณ มณฑารัตน ค่ะก็ขอให้ มาได้ทำตามสัญญาที่ได้ พูดได้ขอพรจากองค์ปู่แล้ว ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบว่าเพื่อนมาทำสัญญาแล้วก็ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชจงประทานพรให้ครอบครัว จงอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลนองทองไหลมา ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ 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 พูดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง อะไรอีกนะ สี่ทิศสามทาง เดินทางไปไหนแต่ไหนปลอดภัยไร้กังวล เงินเข้าปัญหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าเจอกว่าใคร
หนูขอพรได้ไหม
ได้ค่ะ ขอพรได้ได้ อธิษฐานเลยจ้ะ
ท่านชื่อหลวงปู่อะไร
ปู่ปาริจิตนาคราช
ปาริจิตนาคราช
เดี๋ยวมาขอพร
พี่ไปดูมุมกล้องก่อนจะเพิ่งมาพี่จะดู center กัน ได้ได้โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮ นอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกผ่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบั ดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่ หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเออ
เธอไม่ย่ำเท้าฟัน
โอ้ยแค่นี้เก่งแล้ว
แค่นี้เก่งแล้วครั้งแรก
ถ่ายรูปรวมกันครับ
จะถ่ายรูปไหมคะ
พี่สองคนรุ่นหัวเราะหนูใหญ่เลย
มามา ถ่ายถ่าย
แล้วใครจะถ่ายให้เนี่ย
เดี๋ยวเสือสลับไปถ่ายก็ได้
หนูอะคะ
เอาเซลฟี่เซลฟี่
เอานะคะสามสี่ เอ้าเป็นวิดีโอแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะคะ
พนมมือพนมมือ
หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ เซลฟี่ไหมจะจะเซลฟี่ไหม
เออเซลฟี่รูปหนึ่ง จะได้ครบทุกคน
เอาไว้บวงสรวง อ๋อ อันนี้ติดเลยเหรอครับ ว่าดูดูให้ใครจัดนางรำเก้าคนด้วยนะ
โอเคโอเค
บ้านไหน
เก้าคนเพราะว่าป้าบอกว่าชาวบ้านว่าวันนี้มาช่วยงานให้เตรียมชุดรำมาด้วยเลย
ครบไหมคะ
เดี๋ยวพี่มาตรงนี้
ไม่เห็นองค์ปู่ไง ต้องเห็นองค์ปู่นี้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออครบแล้วครบ
เอาแล้วนะคะ
มาดมก็ได้
สวย
สรศรีมารำกี่คน
ไม่รู้เหมือนกัน
สวย
ป้าแจ้งเก็บไว้แล้ว
คนถ่ายคนนั้นตาย ขอบคุณมากค่ะ
ให้ป้าบอกว่าชาวบ้านที่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ทีนี้ เดี๋ยวนางรำ